และแล้วเราก็กลับมาตอนที่ 5 แล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้จะข้ามมาไกลมากเลยนะคะ จากหน้า 13 เนาะเพราะว่าจะต้องเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมให้น้องเนี่ยที่จะเรียนในม.ปลายนะคะ โดยเฉพาะม.6 เนี่ยเข้าใจนะในหน้า 51 นะลูกนะคะ เปิดชีตมาที่หน้า 51 นะคะ เราจะเรียนกัน unit ที่ 8 เลยนี่นะคะ เรื่อง clause modifier จ้านะคะ เรื่องนี้ ขายของก่อนก็คือถ้าเราทำเรื่องนี้ได้อะทำข้อสอบ error ได้นะถ้าเราเรียนเรื่องนี้ดีอะนะคะ มันจะทำให้เราทำข้อสอบ error ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไม่ดีค่ะทุกคน ดีเนาะเพราะว่าข้อสอบ error เนี่ยนะคะ มันจะใช้ในการทำข้อสอบ GAT ถูกต้องป่ะข้อสอบ GAT 5 ข้อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยพื้นฐานจากเรื่องนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นข้ามไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะขายของเสร็จแล้วนะคะ จะเริ่มเรียนแล้วหนูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกัน น้องบอกนึกว่าจะขายคอร์สไม่ใช่หมายถึงว่าจะขายให้เหมือนแบบว่าเออมันน่าสนใจแค่นั้นแหละนะคะอ่ะมาจ้าเรามาดูunit ที่ 8 กันเรื่อง clause modifier เนาะเรื่องนี้นะคะ เอาเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือเรียกว่าเรื่องส่วนขยายก็ได้นะคอนเซปต์ของเขาทุกคนเขียนตามพี่ว่ากั้นค่ะ subject และ verb ออกจากกันค่ะ กั้นเนาะกั้นนะคะกั้น subject และ verb ออกจากกันนะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะมีประมาณ 3-4 ตัวในเรื่องเนี้ยที่เราจะต้องเจอตัวแรกเลยทุกคนนะตัวแรกที่เราเจอเขาเรียกว่า adjective clause จ้านะคะ adjective clause หน้าตาเป็นไงคะพี่เบิร์ดหน้าตานางจะเป็นแบบนี้ลูกหน้าตานางก็คือ who which นะคะ that นะคะตามด้วย subject บวก verb จะมีหรือไม่มี subject ก็ได้ และนางก็จะกั้น subject กับ verb แท้ something like that แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจดลงไปนะ ตัวแรกก็คือ who which that subject บวก verb แบบนี้นะคะกั้น subject แล้วก็ verb แท้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ เอาไปใช้ในข้อสอบยังไง เอาไปกั้น subject นะ เอาไปกั้นดิเขาเรียกว่าเอาไปกั้นส่วนขยายหา subject กับ verb แท้แบบนี้ค่ะลูกนะ ดูพร้อมกัน ประโยคที่ 1 ค่ะ ประโยคนี้ค่ะ Those guys who are walking are super junior ตรงนี้เนาะ พี่เบิร์ดเนี่ยเปิดปิดวงเล็บให้นะคะ เจอคำว่า who which that ปะเจอ เปิด who which that ขึ้นมา ตามด้วย subject บวก verb ปิดคำว่า walking จะเป็นแบบนี้ หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยาแบบนี้ นะคะ ทันนะ อีกประโยคนึงเปิดคำว่า which นี่เห็นปะ who which that นี่ ตามด้วย subject บวก verb who which that subject บวก verb ปิดปุ๊บ เจอแล้ว subject กับ verb เพราะฉะนั้นตอบพี่นะคะ ในวงเล็บเนี่ยนะคะ ใช่ประธานไหมลูก ไม่ใช่ ในวงเล็บใช่กริยาปะไม่ใช่ หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา พร้อมกัน หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา ทีนี้ประเด็นสำคัญฟังดีๆนะ พี่เบิร์ตถามใจความสำคัญอยู่ในหรือนอกวงเล็บตอบเลย ตอบซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะคำตอบก็คืออยู่นอกวงเล็บ เพราะมันคือ subject กับ verb ไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจความสำคัญอยู่นอกวงเล็บนะ เวลาเราแปลก็จะแปลว่า เฮ้ย เห็นไหมกลุ่มผู้คนเหล่านั้นน่ะเป็น super junior นะ โอ้นานมากนะคะ กระโปรงนะคะนายกระโปรงนั้นอยู่ในห้องน้ำก็ว่าไป restroom ประมาณนี้นั่นเอง อ่ะ คราวนี้ปุ๊บเนี่ย เราลองมาวงเล็บ adjective clause กัน โจทย์เขาถามนะคะ บอกว่า you จงวงเล็บ adjective clause ให้ I หน่อยนะคะอ่ะ เรามาเปิดปิดวงเล็บกัน เริ่มต้นที่ข้อ 1 เลยนะคะ the girl นะ เปิดคำว่า who แน่นอน เปิด who ปิดคำว่าอะไร who walk with you นี่ไง ปึ้ง หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา ถ้าเราจำได้ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แบบนี้ ข้อต่อไปเปิดปิดวงเล็บพร้อมกับพี่หน่อย เปิดคำว่าอะไรคะ which ค่ะลูก เปิด which ปิดคำว่าอะไรลูก นะ ปิดคำว่า read นั่นเอง read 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 เนาะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา เห็นไหม เปิดต่อนะคะ ข้อต่อมาเปิดคำว่าอะไรลูก เปิดคำว่า which แน่นอนเลย เปิด which ปิดคำว่าอะไรคะ treated ค่ะลูก หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาได้ไหมโอเคนะคะ ต่อมาเปิดคำว่าอะไร which เห็นปะปิดคำว่า gave อ่ะ อีกสองข้อลองทำเองสินะ เปิดคำว่า that เห็นไหมปิดคำว่า color เห็นไหมเนี่ย Van Gogh was killed ถูกฆ่านะคะข้อต่อมาข้อสุดท้ายเปิดคำว่าอะไรเนี่ยนะคะ เปิดคำว่า who ค่ะวิแล้วปิดคำไหนอะพี่เบิร์ดมันยาวมากเลยนะคะ ปิดคำว่า performance ค่ะ พี่ตีเห็นไหมปิดที่พี่ตีอยู่นี่นะคะ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา could because นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบพี่ในวงเล็บใช่ประธานปะไม่ใช่ ใช่กริยาปะไม่ใช่ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา พร้อมกันหน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยานั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราได้นี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัวแรกผ่านไป โอเคเคลียร์ไหมคะ adjective clause เคลียร์ไหมลูกนะคะโครงสร้างของเขาคือ who which that subject บวก verb พูดพร้อมกัน who which that subject บวก verb กั้น subject กับ verb แท้ผ่านจ้า ตัวต่อมาตัวที่ 2 ตัวนี้มีประเด็นเหมือนกัน เพราะว่าข้อสอบชอบออกตัวนี้นะคะ participle phrase ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะคะ participle phrase คืออะไรครับพี่เบิร์ตนางก็คือ verb 3 verb ing ถ้าเราจำได้นะก็คือ adjective จริงป่ะ verb 3 verb ing อยู่ในเพลง adjective ถูกต้องป่ะ แต่มันจะยาวๆนิดนึงแล้วก็กั้น subject กับ verb แท้ลูกนะคะทีนี้ปุ๊บเราเอามาเปิดปิดวงเล็บสินะ อย่างข้อนี้พี่เบิร์ตเปิดคำว่าอะไร เปิดคำว่า talking เห็นป่ะ เปิด talking ปิดคำว่าอะไรครับพี่เบิร์ตปิดคำว่า friend หน้าวงเล็บคือประธานเห็นไหมหลังวงเล็บคือกริยา อีกประโยคนึงเปิดคำว่า punishes ปิดคำว่า yesterday หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยานั่นเองนะหลังวงเล็บคือกริยาคำว่า used to be นี่แหละนะคะ ตรงนี้มีอยู่ 2 ตัวหลายคนก็จะมีประเด็นแล้ว มันต่างกันยังไงอะคะพี่เบิร์ตนะ e verb 3 verb ing เนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันแบบนี้นะคะจำว่าทำเอง บอกลักษณะ อ่ะทำเองบอกลักษณะ ดูนะจ๊ะเติม ing แต่ ถ้าเติม ed หรือ verb 3 ถูกเขากระทำบอกความรู้สึก บอกความรู้สึก เวลาท่องเราท่องว่าทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing แต่ถ้าเติม ed หรือ verb 3 ถูกเขากระทำบอกความรู้สึกบอกความรู้สึก ท่องแบบนี้ตามพี่หนึ่งรอบ ช่วยกันทุกคน พร้อมนะอ่ะหายใจ หายใจออก <laughs> นะคะท่องพร้อมกัน 3 4 เอ้าทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing แต่ถ้าเติม ed หรือ verb 3 ถูกเขากระทำบอกความรู้สึก บอกความรู้สึก ท่องสองรอบนะนะคะ ตรงนี้ทุกคนลองสังเกตเพิ่มเติมเนาะสังเกตดูประธานค่ะ ตรงนี้เป็น adjective จริงป้าต้องขยายประธานตรงนี้เนาะผู้หญิงคนนี้คุยเองเห็นปะคุยเองเติม ing เด็กนักเรียนคนนี้ลงโทษหรือถูกลงโทษ ถูกลงโทษเป็น verb ช่องที่ 3 เนี่ยมันต่างกันแค่นี้เองนะคะทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing แต่ถ้าเติม ed หรือ verb 3ถูกเขากระทำบอกความรู้สึกบอกความรู้สึกท่องไปเลย เสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะ เราเรียนหน้านี้มาพี่เบิร์ตถามหนูอีกหนึ่งรอบแล้วเนี่ยจบหน้านี้ละนะหน้า51ละในวงเล็บที่หนูเห็นใช่ประธานป้าพร้อมกันกับพี่ ไม่ใช่ใช่กริยาปะไม่ใช่หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา แต่ตัวนี้มีความพิเศษค่ะ ตัวที่ 2 participle phrase นะ พี่จะให้เราท่องพูดตามพี่ว่า พาเฟสพูดตามพี่เลยนะ พาเฟส พาเพลิน ชอบเดินไปหน้าไปหลัง พูดตามพี่ก่อน พาเฟสพาเพลิน ชอบเดินไปหน้าไปหลัง พาเฟสพาเพลิน ชอบเดินไปหน้าไปหลัง ตรงนี้นางสลับที่ได้ลูกทุกคนคะนะคะนางสลับที่มาอยู่ข้างหน้าลูกนี่นะคะ จากเมื่อกี้ดูนะ นางอยู่ตรงนี้ใช่ปะนี่นะนางอยู่ตรงนี้นะ นางย้ายมาตรงนี้จ้านะคะ เป็น verb 3 verb ing ที่มันยาวๆเนาะนะคะ แล้วก็เจอเครื่องหมายคอมมาแล้วใส่ subject บวก verb แบบนี้ นางเมื่อกี้ถ้าเอาง่ายๆก็คือตอนแรกนางอยู่ตรงกลางตรงนี้เห็นปะดูตามแล้วนะแล้วนางก็ย้ายมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ทีนี้ปุ๊บเราก็มาเปิดปิดวงเล็บพร้อมกันดูเนาะนะคะพี่เบิร์ดก็เปิดปิดวงเล็บอ่ะ seeing ปิดคำว่า ice cream เจอแล้ว subject คือคำว่า children verb คือคำว่า run into อีกประโยคนึงนะคะเปิดคำว่า confuse ปิดคำว่า interview นะ subject คือ the candidate verb คือคำว่า answer เพราะฉะนั้นตอบพี่ในวงเล็บใช่ประธานปะไม่ใช่ใช่กริยาปะไม่ใช่นะคะนะพาเฟสพาเพลินชอบเดินไปหน้าไปหลังทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing เด็กคนนี้นะคะเห็นไอติมเองเติม ing ถูกต้องปะแต่ถ้าเติม ed หรือ verb 3ถูกเขากระทำบอกความรู้สึกบอกความรู้สึก candidate แปลว่าผู้สมัคร ผู้สมัครเป็นคนเนาะก็เลยรู้สึกสับสนนั่นเองแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพี่ถามในวงเล็บใช่ประธานไหมพร้อมกันไม่ใช่ใช่กริยาไหมไม่ใช่นะคะนะพาเฟสพาเพลินชอบเดินไปหน้าไปหลังคราวนี้ปุ๊บเมื่อกี้นะคะนางย้ายไปข้างหน้าใช่ปะคราวนี้นางย้ายมาข้างหลังได้ด้วยนะ นางย้ายมาข้างหลังได้ด้วยนะเนี่ยนางย้ายมาตรงนี้นะคะทีนี้ปุ๊บประเด็นก็คือเพิ่มมาอีก2คำเพิ่มอีกคำหนึ่งโทษทีนะคะเพิ่มมาก็คือคำเชื่อมตรงนี้ค่ะคำเชื่อมหรือ conjunction นั่นเองนะแบบนี้ค่ะ เพิ่มคำเชื่อมหรือ conjunction เข้ามาสังเกตเนาะดูตามพี่นะพาเฟสพาเพลินชอบเดินไปหน้าไปหลังดูนะพาเฟสพาเพลินชอบเดินไปหน้าไปหลังนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเรามาดูพร้อมกันนะคะเนี่ยนางย้ายไปข้างหลังพี่เบิร์ดเปิดปิดวงเล็บให้ดูเลยนะคะพี่เบิร์ดเปิดคำว่าอะไรอ่ะพี่เบิร์ดเปิดคำว่านะนี่เลยนะคะ laying เห็นป่ะปิดคำว่า the egg ตรงนี้ค่ะนะคะเปิดปิดต่อเปิดคำว่า arrested ปิดคำว่า house ถ้าเราแยกส่วนขยายดูตามพี่นะคะนะ female เป็น subject ใช่ปะ seem เป็น verb เนาะนะคะ after เป็น conjunction thief เป็น subject refuse เป็น verb when เป็น conjunction แล้วก็ตามด้วย verb 3 verb ing คำถามก็คือนะในวงเล็บตรงนี้ใช่ประธานไหมไม่ใช่ใช่กริยาไหมไม่ใช่นะคะเป็นส่วนขยายขยายอะไร เป็นส่วนขยายขยายอะไร subject verb หรือคำเชื่อมที่เพิ่งบอกไปตอนแรกเลย แน่นอนเป็นส่วนขยายขยาย ขยายขยายประธานค่ะนะคะทุกคนลองสังเกตตรงนี้เนาะนะคะ female of species ก็คือสัตว์เพศเมีย วางไข่เองเติม ing โจรนะคะจับเองถูกจับถูกจับเป็น verb ช่องที่ 3ทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing แต่ถ้าเติม ed หรือ verb 3ถูกเขากระทำบอกความรู้สึกบอกความรู้สึกนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บทวนคำถามเดิมในวงเล็บใช่ประธานปะไม่ใช่จ้ะใช่กริยาปะไม่ใช่ใจความสำคัญอยู่ในหรือนอกวงเล็บตอบเลย นอกวงเล็บจ้ะนะคะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยลองวงเล็บ participle phrase ให้พี่สิ นะคะสี่ข้อนี้ นะ เปิดปิดวงเล็บให้พร้อมกันหน่อยก็ได้อ่ะพร้อมกันเลยก็ได้ข้อ1นะคะเปิดคำว่า wearing เนาะปิดคำว่าอะไรคะ right เห็นไหมหน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาจริงปะข้อต่อมาเปิดคำว่าอะไร เปิดคำว่า suffering เห็นไหมคะ ปิดคำว่าอะไรลูก problem ค่ะนะแบบนี้นี่คือ subject นี่คือ verb อ่ะ นะคะข้อนี้เปิดคำว่าอะไร ข้อนี้หลายคนอาจจะเปิดปิดพลาดนะนะคะคำข้อนี้เปิดคำว่า led ค่ะ เป็น verb 3ของคำว่า lead เนาะ lead นะคะ เป็น verb 1เนาะ led เป็น verb ช่องที่ 3 ปิดคำว่า tacked ค่ะ นี่คือ subject นี่คือ verb ค่ะ present continuous ข้อต่อมาเปิดคำว่า generated ไง แล้วปิดคำว่าอะไรคะ nucleus หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บค่ะ คือกริยา trigger เป็น verb แปลว่านำไปสู่ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าไกปืนนะคะอ่ะแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในวงเล็บใช่ประธานไหมไม่ใช่ ใช่กริยาปะไม่ใช่ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา ถึงตรงนี้แล้วเราได้ไปแล้ว2ตัวเนาะนะคะ ทวน recap กันก่อนเนาะ recap นะคะ ตัวที่1นะเราได้ก็คือ who which that ถูกต้องไหมลูก ตามด้วย subject บวก verb อันนี้ recap นิดนึงเนาะ ตัวที่ 2 คืออะไรลูกนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ verb 3 verb ing ถูกต้องไหมเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เป็นส่วนขยายขยายประธานถูกต้องปะทีนี้ปุ๊บเราไปตัวที่ 3 ค่ะ ที่หน้า นี่เลย 53 อ่ะหน้า 53 มาดูพร้อมกันนะคะ ตัวนี้top hit ติดชาร์ตมาก prep นะ preposition เนาะ phrase นะคะ ออกบ่อยใน reading อ่ะ reading มันจะชอบให้เราแบบ มันจะย่อหน้าหนึ่งมันจะมีส่วนขยายเยอะน้ำเยอะนะคะ เรื่องนี้อันที่ 3 จะอยู่ใน reading เยอะมาก ทีนี้ปุ๊บ เราเอาโครงสร้างของเขาก่อนเนาะนะคะ prepo เช่นคำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น in on at โหคำซ้ำเนาะที่เราเคยเจอกันตั้งแต่ตอนประถมแล้ว ความจริงมันไม่ได้มีแค่นี้เนาะมันมีคำว่า in on at since for between in front of โห blah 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 เยอะมากเลยใช่ปะแต่ว่าจำไว้ว่ามันก็คือ in on at ตามด้วยคำนามนะคะ ไม่ตามด้วยคำนามก็ตามด้วย verb ing ที่ทำหน้าที่เป็น gerund อันนี้เขียนไว้ก่อน นะ gerund verb ing จะไปสับสนนะ เขียนอันนี้ไว้ก่อนนะคะนะ in on at ตามด้วยคำนามพี่ตีของเรานั่นเองนะ หรือไม่ก็ตามด้วย verb ing ที่เป็น gerund นะคะ กั้น subject กับ verb กั้น subject กับ verb จ้านะคะนะคะนะกั้น subject กับ verb ทีนี้ปุ๊บ เรามาเปิดปิดวงเล็บพร้อมกันกับพี่นะเรามาเปิดปิดวงเล็บพร้อมกันกับพี่เบิร์ดเนาะนะคะ เริ่มต้นที่ข้อ 1 เลย ตรงคำว่า the beautiful เนาะถึงคำว่า eye ทุกครั้งที่เจอเครื่องหมาย full stop ให้ขีดอย่างนี้ไว้นะ เป็นการแบ่งสายตานะคะ ข้อนี้ค่ะ เปิดคำว่า off ลูกนะคะ เปิดคำว่า off แล้วปิดคำว่าอะไรอ่ะเปิด off แล้วปิดอะไรดีนะคะ นะคำตอบเนาะปิดคำว่าอะไรคะ ปิดคำว่า world ค่ะลูกน้องบอกเฮ้ยแค่นี้เองเหรอ ใช่ แต่ยังไม่หมด เปิดคำว่า around ปิดคำว่า us อีกค่ะ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แบบนี้เห็นปะนะ อีกข้อหนึ่งทำพร้อมกัน เปิดคำว่าอะไรอ่ะคันนี้ เปิดคำว่า on ถูกต้องปะเปิด on เห็นปะปิดคำว่าอะไรลูกนะฮะปิดคำว่า หลายคนมีคำถาม พี่เบิร์ดหนูเปิดได้หนูปิดไม่ได้อะแม่นะคะอ่ะมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะจำไว้นะ ถ้าเปิดได้แต่ปิดไม่ได้อะให้ทำแบบนี้ก็คือเปิดแม่งเลย นี่เปิดแม่งเลยนะคะเปิดยังไงครับพี่ เห็นปะพี่เบิร์ดเปิดคำว่า on พี่เบิร์ดเปิดคำว่า off เห็นปะแล้วมันจะปิดได้เองลูกเห็นไหมเฮ้ย มหัศจรรย์เออนะคะ คุณพระเปิด off เห็นปะปิดได้เฉยนะ เปิด off อ่ะปิดได้เฉยอ่ะทีนี้ปิดคำว่าอะไร ต้องปิดได้แล้ว ปิดพี่ตีไงพี่ตีอยากซี่เห็นไหมเรียนมาเอามาใช้ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาเนี่ยเห็นปะเปิดปิดให้หมดก็ได้อ่ะเปิด to เปิด between นะปิด deforestation เนี่ยคือ subject นะคะเนี่ยคือ verb หา subject กับ verb มาก็แปล subject กับ verb ก่อนแบบเนี้ยนะคะ ข้อต่อมาทำพร้อมกันเปิดปิดก่อน เปิดคำว่าอะไร เปิด off เห็นปะเปิด off เปิดอะไรคะ เปิด on ปิด effect คำนี้อ่านว่า effect อย่าอ่าน effect เด้ออ่านว่า effects นะคะ effects นะคะแล้วปิดคำว่า family เนี่ยได้แล้ว subject กับ verb นะนี่คือ subject อันนี้ก็คือ verb นี่คือ object ก็ว่าไป ข้อต่อมาเปิดปิดวงเล็บ เปิดคำว่า on ไง เปิด on เปิด in เปิด off เห็นปะเออเริ่ม work ละ ปิดคำว่า school หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยา เริ่มเร็วขึ้นเห็นไหมเริ่มโอเคเนาะ เปิดคำว่าอะไร off นะ เปิด off เปิดอะไร เปิด in เปิด in ใช่ปะแล้วปิดอะไรระหว่าง atmosphere หรือ functions ดีนะคะนะ ข้อนี้ปิดคำว่า atmosphere ค่ะ หลายคนอ่ะพี่เบิร์ตตูดของฉันไม่ใช่คำนามเหรอพี่ ดูประธาน build up ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันเขาเอามาหลอกเรานะ มันเป็น verb ได้นะคะ แบบนี้เนาะ ข้อต่อมาเปิดคำว่าอะไรคะ off ค่ะ เปิด off เนาะ เปิด off ต่อนะ ปิด critical นะคะแล้วปิดคำว่าอะไรดีนะ ปิดคำว่า use ค่ะ หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา have reject นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะผ่านไปแล้วเนาะเปิดปิดวงเล็บ เรามาวัดความเข้าใจกันก็คือลองหาประธานกับกริยากันหน่อยนะ ตัวเล็กนิดนึงนะคะ แต่ในชีทของหนูเนี่ยน่าจะโอเคอยู่เนาะเรามาเปิดนะคะ ปิดพร้อมกันเนาะพี่เบิร์ดเปิดคำว่า off ให้ก่อนเล่นของง่ายเลย ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แน่นอนแม่ ปิดคำว่าอะไร facility จ้ะแบบนี้ ได้แล้วเห็นปะ ข้อต่อมาค่ะนะคะ โจทย์เขาหา subject กับ verb เนาะหาให้เจอก็พอเนาะข้อนี้เปิดคำว่าอะไรคะ from เปิด from ปิดคำว่าอะไรลูก shower นี่ไง subject อันเนี้ย verb ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แบบนี้นะคะ เจอลั่นถึงเป็นประธานเอกพจน์เดี๋ยวพี่จะสอนเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวเนาะเราข้ามมาประมาณ 30 หน้าเลยเนาะเดี๋ยวพี่เบิร์ดย้อนให้ไม่ต้องกังวลนะลูก ต่อมานะคะ เปิดคำว่า in เนาะเปิด in ปิดคำว่าอะไรนะคะ area สิเห็นไหมหน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาเห็นปะ หลายคนจะเริ่มเร็วขึ้นนะคะหลายคนจะเริ่มทำได้เร็วขึ้น ข้อต่อมาเปิดคำว่า off เปิด off เปิด on นะคะปิดคำว่าอะไรคะดูประธานประธานมาเดี่ยวแน่นอน verb เสี่ยวเติม s ปิดคำว่า dome ค่ะคำว่า indicate เหมือนคำว่า show ที่แปลว่าแสดง นะ show นะคะที่แปลว่าแสดงนั่นเองนะ อีก 2 ข้อนะ54เออนะคะเปิดคำว่าอะไร เปิดคำว่า in ค่ะนะคะเปิดคำว่า in ปิดคำว่าอะไร Washington จบแล้ว นี่คือ subject นี่คือ verb เห็นนะ ง่ายเนาะนะคะอ่ะอีกข้อหนึ่งลองเปิดซิแน่นอนข้อนี้เปิดคำว่า from ปิดคำว่าอะไรลูกลองปิดซินะคะ ปิดคำว่า ปิดคำว่า ปิดคำว่าเฮ้ออย่าลองหนูอ่ะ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  <laughs> ปิดคำว่า college จ้านะคะเนี่ย subject กับ verb นั่นเองเนาะแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนะเขาบอกว่าสรุปเบาๆได้ว่าเวลาเห็นประโยคทุกครั้งให้อะไรคะ ให้เขียนไว้เลยว่า หา SV ค่ะ นะคะ สรุปเบาๆได้ว่าเวลาเห็นภาษาอังกฤษทุกครั้งให้หา SV นะคะหา SV ด้วยการแยกส่วนขยายนั่นเองนะ เมื่อกี้เราเรียนส่วนขยายไปทั้งหมดกี่ตัวแล้ว 3 ตัวจริงป่ะนะคะ ตัวแรกคืออะไรนะคะ พร้อมกัน who which that ถูกต้องป่ะ ตามด้วย subject บวก verb จะมีหรือไม่มี subject ก็ได้ ตัวที่ 2 คือ verb 3 verb ing และตัวที่ 3 ก็คือ in on at ตามด้วยคำนามไม่ก็ verb เติม ing หมดยัง ยัง ผ่านไปแล้ว 3 ตัวทุกคน ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 อีกค่ะนะคะ ตัวนี้คือ appositive เนาะนะ appositive ก็คือขยายคำนามข้างหน้า แต่ว่าพี่เบิร์ดจะให้เป็นเครื่องหมาย appositive หรือเครื่องหมายเนี่ยมีอะไรบ้างจำเป็นเครื่องหมายเลยนะลูกนะคะจำเป็นเครื่องหมายเลย เครื่องหมายเหล่านี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายสวรรค์หนูนะคะ เป็นภาษาพี่เบิร์ดเนาะพี่เบิร์ดจะเรียกว่าเครื่องหมายสวรรค์นะคะ สวรรค์ส่งเราส่งมาแล้วเออนะ เครื่องหมายสวรรค์เนาะ เครื่องหมายสวรรค์จะช่วยเราหา subject กับ verb ได้ดีขึ้น มีอะไรบ้าง คอมมาจ้า หน้าหลัง นี่นะคะ ขีดหน้าหลัง ขีดอะนะ ขีดหน้าหลัง แล้วก็วงเล็บหน้าหลัง เจอคอมมาหน้าหลัง เจอขีดหน้าหลัง แล้วก็วงเล็บหน้าหลัง จะกั้น subject แล้วก็ verb นะ จะกั้น subject แล้วก็ verb เขาเรียกว่าเครื่องหมายสวรรค์นะคะ สวรรค์ส่งมาแล้วนะเออ ขอบคุณพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณแครอท บูลลี่ไปอีกนะคะอ่ะกลับมาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูพร้อมกันตึ้งนะคะ เปิดปิดวงเล็บหน่อยนะคะ อย่างข้อนี้อ่ะเปิดคำว่าอะไร เปิดคำว่า the เห็นปะปิดคำว่า allergy คอมมาหน้าหลังนี่ subject กับ verb เครื่องหมายสวรรค์ขอบคุณมาก เจอไหมเครื่องหมายสวรรค์ขอบคุณมาก subject กับ verb คือมันจะง่ายมากอะลูก เจอไหมข้อต่อมาเฮ้ยเครื่องหมายสวรรค์เปิดปิดวงเล็บเห็นมาได้แล้ว นะคะ ข้อต่อมานะคะ เจอไหมเปิดปิดโอ้ยเจอนี่เครื่องหมายสวรรค์ เจอเครื่องหมายสวรรค์นะคะ เปิดปิดนี่ subject นี่คือ verb เนาะข้อนี้เจอไหมเปิดปุ๊บเฮ้ยไล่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 ปิดตรงนี้ทุกคนโอ้โหนี่คือ subject นี่คือ verb ม.ปลายทุกคนส่วนขยายเยอะไหมคะ ตอบพี่บางเป็นบรรทัดเลยเนาะถ้าเราหา verb ไม่เจอเนี่ยนะคะซวยไหมหนูซวยเนาะสมมุติพี่เบิร์ดพูดว่าพี่เบิร์ดทำไมคะนะคะพี่เบิร์ดเนี่ยนะคะนะรักหมาถูกต้องป้าสมมติเนาะพี่เบิร์ดรักหมานะคะพี่เบิร์ดรักหมานะสมมุติทำกริยาหายไปพี่เบิร์ดทำไมทันทีเลยหนู เออนั่นแหละนะเพราะนั้นกริยาสำคัญนะคะ verb หายนะความหมายเปลี่ยนเนาะนะคะ ดังนั้นทวนหนึ่งรอบในวงเล็บใช่ประธานไหมตอบพี่ ไม่ใช่ ใช่กริยาปะไม่ใช่ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยานะคะ สรุปแล้ว เราเรียนส่วนขยายมีทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัวเนาะ4ตัวมีอะไรบ้างดูพร้อมกันนะคะอ่ะหน้า55 ก็ได้นะคะเนาะส่วนขยายก็จะมีเห็นป่ะ who which ใช่ไหมคะ that พี่เขียนตัวเล็กๆเนาะตามด้วย subject บวก verb พี่จะเขียนตัวเล็กๆนิดนึงนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ verb 3 verb ing ยาวๆเนาะทำเองบอกลักษณะดูนะจ๊ะเติม ing ed ช่อง3ถูกเขาก็ทำบอกความรู้สึก บอกความรู้สึก ตัวต่อมา in on at ตามด้วยคำนาม verb หรือไม่ก็ verb ing ต่อมาก็คือเครื่องหมายสวรรค์คอมมาหน้าหลัง ขีดหน้าหลัง แล้วก็วงเล็บหน้าหลังนั่นเองเนาะซึ่งทั้งหมดเนี่ยทุกคนนะคะเป็นส่วนขยาย เป็นส่วนขยายขยายประธานเนาะเป็นส่วนขยายขยายประธานนั่นเองที่เราเรียนกันไป ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำข้อสอบกันทุกคนขานะคะ อยู่ในหน้า 55ทำข้อสอบพร้อมกันเนาะเรื่องนี้คือข้อสอบชอบออกมาก การเอาส่วนขยายพวกนี้ไปใช้ในข้อสอบ error เนี่ยข้อสอบชอบใช้มาก แต่ว่าพี่เบิร์ดเนี่ยจะเอาเรื่อง subject and verb agreement คร่าวๆมาให้หนูทำก่อน subject and verb agreement ก็คือที่พี่พูดเมื่อกี้ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s จริงปะการทำข้อสอบ error หา subject หา verb ให้เจอถูกต้องปะนะคะเนี่ย is verb เสี่ยวเติม s ทีนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยประธานมันผิด the boy เห็นปะข้อนี้คือข้อสอบง่ายๆ the boy ก็ต้องเป็นยังไงคะ ตัดอะไรทิ้งคะ เออ แน่นอนก็ต้องตัด s ทิ้งไปแบบเนี้ยนี่คือข้อสอบแบบปกติของเขา ทีนี้ปุ๊บเป็นม.ปลาย ตึ้งข้อ 2 ข้อสอบก็จะมีส่วนขยายแต่ว่าไม่ต้องสนใจนะให้เราไม่ต้องสนใจเส้น ให้เราเปิดปิดวงเล็บลูกนะคะหา subject กับ verb เลยทำยังไงคะพี่เบิร์ดเปิด off ค่ะ เห็นไหมเปิด off ปิดคำว่าอะไร ปิดคำว่า facility หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยาสังเกต ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s คำว่า have เสี่ยวยัง ยัง have ก็ต้องเปลี่ยนเป็น has แบบนี้ลูก แค่นี้เองนะคะ ยังไม่ได้แปลเลย เห็นไหมเปิดปิดวงเล็บเนาะอ่ะลองดูต่อนะข้างล่างอีกข้อหนึ่งพี่เบิร์ดเปิดปิดวงเล็บเหมือนกัน เปิดคำว่า from ปิดคำว่า shower ข้างหน้าเป็น subject อันนี้เป็น verb ข้อนี้ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ถือว่าถูกยัง ถูกแล้วไม่ต้องไปสนใจ ดูต่อ เปิดคำว่า in ปิดคำว่า air ทุกคนสังเกตชาร์ตค่ะนะอันนี้เป็นนามพหูพจน์เนาะมีการเติม s ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย promote เติม s ได้ไหม ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้น promote ก็ตัด s ทิ้งแบบนี้ค่ะนะเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปสอนในเรื่อง subject verb agreement อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าดูตามพี่ก่อนนะคะ ต่อมามาที่ข้อ 4อ่ะข้อนี้ดูพร้อมกันนะ ข้อนี้ง่ายมากเลยอ่ะ ถ้าเราได้เทคนิคกันไปใช่ปะแยกส่วนขยาย เจอคอมมาหน้าหลังทำไมคะ เปิดปิดวงเล็บ หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา รอเป็นประธาน ประธานเอกพจน์ ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s safeguard ยังไม่เติม s เลยแม่ safeguard เติม s ด้วย ต้องเติม s ตรง safeguard อย่างเงี้ยค่ะ เนาะนะข้อ 5 อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวหนูต้องทำเองนะคะ ข้อ 5 ชัดเจนมาก ข้อนี้คือแบบให้คะแนนเราเลย ก็คือคำว่า we has ต้องเปลี่ยนเป็น we have นั่นเองนะคะอ่ะเหลืออยู่ 5 ข้อลองท้าทายตัวเองนะคะ กด pause และทำกด pause และทำเด้อโอเค โอเค หลังจากทำเสร็จแล้วพี่จะมาเฉลยนะคะ ข้อ 6 เนาะพี่เบิร์ดเปิด in นะคะ ปิดคำว่าอะไรคะ area นี่คือ subject นี่คือ verb เพราะนั้น blank เติม s ใช้ have ผิดต้องเปลี่ยนต้องใช้ has ผิดต้องเปลี่ยนเป็น have เนาะเปลี่ยนเป็น have นะคะ ข้อต่อมาข้อนี้ตอบอะไรดีนะคะ พี่เบิร์ดเปิด off เปิด on ปิดโดม ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ถูกแล้วไม่ตอบ เจอคำว่า that เนาะเปิด off ปิดคำว่า flow นะ eruption เติมเป็นประธานพหูพจน์ is ผิด ต้องเปลี่ยนเป็น are แบบนี้ who with that subject บวก verb เนี่ยค่ะนะคะข้อ 8 นะคะคอนเซปต์เดียวกันเนาะนะคะพี่เบิร์ดเปิดคำว่า off ปิดคำว่า primate ทุกคน nervous system นะเป็น subject วางหลัง which ใช่ปะ appear ตัด s ทิ้งค่ะ appear ตัด s ทิ้ง ข้อ 9 ข้อ 10 ดอกจัน ข้อ 9 เนี่ยเป็นเรื่อง tense นะคะนะข้อ 10 นี่เป็นเรื่อง pronoun เรายังไม่ได้เรียนหรอกแต่ว่าดูก่อนว่าเราทำได้ไหม ข้อนี้คำตอบคือคำว่า live ลูกนะคะนะพี่เบิร์ดเปิด of ปิดคำว่า mankind เจอคำว่า since ถ้าเจอ since ปุ๊บ subject ต้องบวก verb ช่องที่ 2 since เนาะคำว่า live ก็เติม ed นะ ต่อมาข้อ 10 ตอบอะไรดีนะคะ เปิดคำว่า to ปิดคำว่า them เอกพจน์พหูพจน์พหูเนาะคำว่า he deserve ต้องเปลี่ยนเป็น they deserve ตัด s ทิ้งแบบนี้ค่ะนะคะ ข้อ 9 ข้อ 10 เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนต่อในอนาคตเนาะใน EP ถัดไปเนาะแต่วันนี้เรามาเน้นในเรื่องของ EP ที่ 8 เนาะ Clause modifier นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเรื่องนี้แล้วนะคะ Clause modifier ในหน้า 51 เนี่ยนะคะ มีทั้งหมดกี่ชนิดที่เราเรียนกันไป 4 ชนิด พี่ทวนพร้อมกันก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ who which that subject บวก verb ตัวที่ 2 ก็คือ verb 3 verb ing ดูดีๆเป็น adjective ใช่ไหมตัวที่ 3 ก็คือ in on at ตามด้วยคำนาม และตัวที่ 4 ก็คือเครื่องหมายสวรรค์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นส่วนขยาย ขยายอะไรลูก ขยายประธาน เป็นส่วนขยายขยายประธานนั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้เยอะนะคะ แล้วเราก็จะเจอกันใน EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วยเด้อ